มาแล้วยังดีกว่า
สวัสดีครับผมฟิลิปครับก็ยังคงอยู่กับศิลปินดารานักร้องชื่อดังของค่ายแกรมมี่นะครับวันนี้พบกับคุณมอสปฎิภาน
มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้า
คุณมอสครับนี่นะฮะ ก็เซ็นให้เรียบร้อยนะครับวันที่เซ็นนี่ นะฮะวันที่7เดือน1ปี41นะครับคุณมอสก็ พบกับฟิลิป นะครับ วันที่7เดือน1นะครับปี2541นะครับ ผมก็ได้พบกับคุณมอสอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่2ที่ช่อง7สีในรายการ เกมพิศวงนะครับเกมพิศวงนี้ก็เป็นของแกรมมี่นะครับ ก็วันที่เจอก็ขอลายเซ็นอีกนะครับตามฟอร์มครับต้องขอลายเซ็นคนดังนะครับเพราะฟิลิปก็สะสมโค้กเหมือนกันนะครับ วันก่อนก็ได้ดูของคุณคาทายังไปแล้วนะครับที่ต้องขอลายเซ็น นี่ก็มีวันที่เรียบร้อยนะครับ วันที่7เดือน1ปี41นะครับ ดู มอสปฎิภานแสดงมายากลนะครับว้าวนักร้องดัง นะครับเล่นมายากลนะครับวันนั้นผมจำได้ว่า ได้อบรมในการเสกลูกบอลแบบนี้นะครับเสกลูกบาสแบบนี้ แสดงใน ความสามารถพิเศษในรายการเกมพิศวง มันมีเรื่อง คำที่ผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคุณมอสนะครับผมจะย้อนกลับไปปี 2537 นะครับ คุณมอสเจอกับผมที่โรงเรียนมายากลฟิลิปเลยนะครับ บ่ายวันนั้นแกมาเลยแล้วผมอยู่โรงเรียนคนเดียวด้วย วันนั้นไม่มีใครเลยเด็กที่โรงเรียนก็ไม่มีสักคนหนึ่งนะฮะ แล้ว นกกระตั้วที่ผมฝึกอยู่อยู่มันก็บินออกไปปากซอย นี่ก็เป็นนกกระตั้วนะครับที่วันที่คุณมอสมาแล้วก็บินออกไปนอกโรงเรียนโน่น ผมก็เดินวิ่งออกไปตามไปสวนกันโน่นนะครับปากทางตรงโน่นแหละครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวใหม่นะครับ ผมก็วิ่งออกไปเอานก คุณมอสก็ขับรถมาพอดีเลยนะครับผมก็บอกว่ามอสเข้าไปจอดตรงนั้นเลยนะที่ในโดมแล้วก็เข้าไปโรงเรียนเลยนะครับ ผมก็จับนกกระตั้วผมบินออกไปครับไปเกาะเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียนผมก็เรียกนะครับ ก็บินลงกลับมาหาผมนะแล้วผมก็พามาไว้ในกรงแล้วก็เข้ามาหาคุณมอส เจอคุณมอสปั๊บบอกพี่ฟิลิป ผมหิวจังเลยพี่ฟิลิปหิวมีอะไรกินไหมเนี่ยข้าวกะเพราอะไรก็ได้มันง่ายๆผมหันไปหาโอ้ตายแล้ว ไม่มีใครเลยอ่ะที่โรงเรียนแล้วจะซื้อยังไงอ่ะข้างนอกอ่ะ ตอนนั้นมัน มันไม่ได้มาว่ามีไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนปัจจุบันนี้เมื่อก่อนมันยังไม่มีนะ โอ้แล้วทำไงอ่ะ มอสก็หิว ที่บ้านก็ไม่มีอะไรเลยตายแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเสียใจวันนั้นนะฮะ ที่ว่าน่าผมก็น่าจะเดินออกไปซื้ออะไรให้คุณมอสมากินในวันนั้นนะครับ ส่วนตัวผมแล้วปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยจะเดินออกไปไหน นะฮะผมก็จะให้เด็กออกไปนอกจากว่ากลางคืนที่ผมจะเดินออกไปตัดผมแค่นั้นเองนะครับ ย่านแถวห้วยขวางตรงนี้นะครับก็จะมีดาราอยู่หลายคนนะครับ อย่างคุณแอนมรกตนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากผมนะครับแกก็จะเดินซื้อผลไม้ซื้ออะไรตลอดนะครับ เขาก็จะบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นคุณฟิลิปออกมาเลยนะครับ ก็วันนั้นผมนึกเสียใจอยู่ว่าน่าจะเดินออกไปเองนะไปซื้ออะไรให้คุณมอสหน่อยก็ได้นะครับ ก็วันนั้นก็แกมี่ก็ส่งมาเรียนเสกดอกไม้นะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณมอสจะไปใช้ในคอนเสิร์ต ช่วงไหนนะฮะก็สอนการเสกดอกไม้ให้คุณ มอสไป ย้อนกลับไปปี 37 นะครับคุณมอส ก็มาที่โรงเรียนมายากลฟิลิปเลยนะครับมาเรียนการเสกดอกไม้แบบนี้นะครับเอาไปใช้ในคอนเสิร์ต ครับนั่นคือเป็นปี 37 ที่ว่า ตอนแรกเลยนะครับ ที่ผมพบกับคุณมอสปฎิภานนะครับเด็กน่ารักนะครับหล่อโอ้โหฮะใสๆเลยกำลังรุ่งกำลังดังเลยตอนนั้นนะคุณมอสโอ้โห ครับนี่ก็คือช่วงหนึ่งของฟิลิปนะครับที่ได้โอกาสรู้จักกับซุปเปอร์สตาร์ดังๆหลายๆคนนะครับจะเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะครับรับรองว่างานท่านสนุกนะครับ วันนี้กลับลาก่อนครับกราบสวัสดีครับเย้
มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้า
ทายังนะครับครับเด็กในวัย แกถือผ้าสีแดงผมก็พยายามนึกอยู่นะครับว่า เล่นกลอะไรนะครับน่าจะเป็นกลเสกดอกไม้ นี่เลยขอลายเซ็นครับทาทายังเซ็นให้เรียบร้อยอีกหนึ่งความ